ครับสวัสดีครับ วันนี้ World Web Gadget AV นะครับ จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆ กันให้ดูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นอุปกรณ์สำหรับการ ออกกำลังกายเบื้องต้นสำหรับคนที่เพิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็คืออาจจะเป็นการเดิน การวิ่ง หรือการเดินระยะสั้นๆ ประมาณนี้นะครับ เราก็มีอุปกรณ์ดีๆเนี่ยมาแนะนำกันให้ดูอีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยผมจะแนะนำก็คือตัว นาฬิกานับก้าวเดินนะครับ แต่ทีนี้จะอธิบายก่อนว่า โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย ที่เขามีขายหรือว่ามีกันอยู่ทั่วไปเนี่ย จะเป็นพวกอุปกรณ์ก็คือเครื่อง นับก้าวคือพวกนี้เขาเรียกเครื่องนับก้าวนี่นะครับการทำงานของตัวเครื่องนับก้าว เวลามีการเดินหรือสั่นไหวมันจะนับก้าวขึ้นมา เป็นจำนวนก้าว นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่ครับ เห็นไหมครับ แต่ทีเนี้ยวันนี้ที่ผมจะนำเสนอก็คือ นาฬิกานับก้าวเดินก็คือจะเป็นตัวนี้ นะครับ เป็นตัวผลิตภัณฑ์ ตัวใหม่ที่โดยปกติแล้วเนี่ยที่ผมบอกก็คือมันจะเป็นเครื่องนับก้าวแต่ตอนนี้เขาเสริมฟังก์ชันเข้ามาอีกก็คือมีนาฬิกาด้วยในตัว ซึ่งเครื่องนับก้าวเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่มีนาฬิกานะฮะแต่ตัวนี้จะมีนาฬิกาในตัว นะครับ วิธีการตั้งก็ง่ายๆนะครับ นี่ตอนนี้ก็คือมันบอกว่า บ่าย 2:42เป็นตัว P ก็คือช่วงบ่าย นะครับ วิธีตั้งเราก็คือกด เซตค้างไว้นะครับ มันก็จะพริบ เราก็ดูเวลาปัจจุบันนะปัจจุบัน อย่างตอนนี้มัน เป็นบ่าย 2:40ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัว P บ่าย 2:40ผมตั้งเป็น43แล้วกัน นะครับ กดเซตนี้ได้เวลาเรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้เป็นเวลาณปัจจุบัน นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาจะดูตรงโหมดอื่นว่ามีโหมดอะไรบ้างเนี่ยเรากดตรงโหมด ตรงนี้นะครับ กดไปไอ้โหมดตรงนี้ที่มันขึ้นมา3เนี่ยมันคือการก้าวเดินนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเนี่ยผมลองให้ดูก่อน สมมติเราเดินเราจะแกว่งแขนเนี่ยครับมันก็จะสั่น ตามจังหวะการก้าวเดินนี่นะครับขึ้นมา15แต่เราไม่ต้องการเราต้องการว่าโอเค เราจะปรับให้เป็นศูนย์ใหม่ทำยังไงก็กดตรงเซตค้าง นะครับมันก็จะเป็นศูนย์เหมือนเดิม นะครับ นี่โหมดต่อไปก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น การประมาณเป็นกิโลเมตรนะครับ โดยเมื่อกี้สมมติว่าเราเดินไปสัก 2,000 กว่าก้าวเนี่ย เรามากดในโหมดตรงนี้มันก็จะคำนวณว่าไอ้ 2,000 กว่าก้าวเนี่ย เราเดินโดยประมาณ ต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยประมาณมันจะไม่ใช่ว่าโอ้โหเป๊ะเหมือนกับ GPS ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ โดยประมาณว่า 2,000 กว่าก้าวเนี่ย เราอาจจะเดินไปประมาณกิโล 1.5 กิโลอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเพราะทุกอย่างมันถูกตั้งเป็นศูนย์หมดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยประมาณนะครับ แล้วก็ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเรื่องของแคลอรี่ แคลอรี่ก็เหมือนกัน เป็นการคำนวณที่เครื่องมันถูกตั้งไว้แล้วว่า อย่างเราเดินสัก 2,900 แคลอรี่เราจะใช้ไปเท่าไหร่ มันเป็นการคำนวณของเครื่อง โดยทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการ มาตรฐานที่เป๊ะหรือว่าตาม มีการรับรองอะไรแต่อย่างใด มันเป็นการคำนวณคร่าวๆเท่านั้นนะครับ นี่กลับมาอีกทีก็เป็นโหมดของเวลาเหมือนเดิมนะครับ นี่คือการทำงานของ ตัวนาฬิกานับก้าวเดิน เราสามารถสวมใส่ไปได้ทุกที่แล้ว สำหรับผู้ออกกำลังกายเบื้องต้นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย เราก็ถอดได้เหมือนกัน นี่นะครับ คือเราจะพกแค่นี้ไปก็ได้ ใส่กระเป๋าไว้ก็ได้ หรือเราอยากจะใส่ไปข้อมือไป เราก็ใส่ตัว สายนาฬิกาที่เป็นซิลิโคนตัวนี้นะครับ เรียบร้อย อย่างไอ้ตัวเนี้ยพอเราใส่สายแล้วเนี่ยมันก็จะกันน้ำได้นะครับ เนี่ย มันกันน้ำ เพราะมันมีทางน้ำเข้าอยู่แล้วนะครับ ก็คือกันน้ำเนี่ยคือแค่ล้างหน้าล้างมือฝนตกนะครับ ไม่ใช่เอาไปดำน้ำนะครับ ถ้าเอาไปดำน้ำเนี่ยยังไงก็ ไม่รอดครับ น้ำเข้าแน่นอน คือแค่ล้างหน้าล้างมือเท่านั้น นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการดูรีวิว นะครับ ยังไงถ้ามีสินค้าตัวไหนดีๆ หรือว่าอุปกรณ์ใหม่ๆเดี๋ยวผมจะนำมานำเสนอให้ดูกันใหม่นะครับ ท่านใดสนใจก็เข้าไปดูที่ www.gadgetav.com นะครับ ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรีวิวขอบคุณครับ